안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง Kep1er กันนะครับในตอนนี้ Kep1er เนี่ยได้ประกาศ comeback ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวัน comeback นั่นก็คือวันที่ 13 เดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นั่นเอง พร้อมกันนั้นนะครับ Kep1er เนี่ยก็ยังปล่อยคอนเทนต์ต่างๆออกมาแบบว่ารัวๆเลย เริ่มกันเลยที่ทีเซอร์โปสเตอร์นะครับ Kep1er นั้นก็เปิดเผยออกมาให้เห็นแล้วกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ดูเหมือนจะย้อนยุคไปเป็นเรโทรนะครับแต่ว่าสาวๆ Kep1er นั้นเนี่ยยังไม่ได้บอกมาเลยว่าการ comeback ครั้งนี้คอนเซปต์จะเป็นยังไงกันแน่ แต่ว่าแค่โปสเตอร์เนี่ยแฟนๆก็ลุ้นเลยนะครับว่าการ comeback ครั้งใหม่ของ Kep1er นั้นเนี่ยจะไม่มาแบบแบ๊วๆใสๆสดใสน่ารักน่ารักกันอย่างแน่นอนสำหรับอัลบั้มใหม่ของ Kep1er นี่นะครับก็จะเป็นมินิอัลบั้มที่ 3 ที่มีชื่อว่า Troubleshooter นะครับนอกจากจะปล่อยตัวทีเซอร์โปสเตอร์ออกมาแล้วเนี่ยยังมีตารางการลงคอนเทนต์ต่างๆ ปล่อยออกมาให้แฟนๆชาว Keplerian เนี่ยได้ติดตามกันแล้วนะครับว่าวันไหนจะปล่อยอะไรลงมาบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มา จนไปถึงวันที่ 13 เลยนะครับที่เป็นวัน comeback อย่างเป็นทางการ นอกจากจะเป็นตารางแล้วเนี่ยก็ยังมี tracklist สำหรับอัลบั้มนี้ปล่อยออกมาล่าสุดนี้เลยนะครับกับ Troubleshooter Title Track List นะครับ Title Track ที่มีชื่อว่า We Fresh แค่ฟังชื่อเนี่ยก็สดชื่นสดใสมากๆแล้วนะครับกับ We Fresh โดยในอัลบั้มนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 5 เพลงนะครับนั่นก็คือ We Fresh ที่เป็นเพลงไตเติลหลักของการ comeback ครั้งนี้ Track List ที่ 2 ที่มีชื่อว่า Lion Tamer นะครับแล้วก็เพลงที่ 3 Downtown เพลงที่ 4 Dreams นะครับกับเพลงที่ 5 นะครับที่มีชื่อว่า The Girls หรือว่า Can't Turn Me Down นะครับที่เป็นเวอร์ชั่นแบบ Remaster นะครับกลับมาทำใหม่อีกครั้ง ซึ่งเพลงนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะได้ฟังไปแล้วจากรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 นั่นเองนะครับก็จะนำมาอยู่ในอัลบั้มใหม่ชุดนี้เช่นเดียวกันคอนเซปต์เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับมีความเป็นคอมพิวเตอร์มีความเป็นย้อนยุคย้อนใจนะครับแล้วก็ยังมีความเป็นอวกาศเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาผสมผสานกันด้วยยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าคอนเซปต์ใหม่ของ Kep1er นั้นกับการ comeback ในมินิอัลบั้มที่ 3 Troubleshooter นั้นจะเป็นยังไงกับเพลงไตเติลหลักที่มีชื่อว่า We Fresh นะครับยังไงก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ Kep1er กันด้วยนะครับในวันที่ 13 เดือนตุลาคมนี้ หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับการ comeback ของ Kep1er เราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้กับทุกคนฟังกันอีกครั้งนึงหรือว่าใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง